ขนด้านในเนี่ยคนไข้อยู่ในท่า กางแขนขึ้นมา เก้าสิบ องศาเนาะแต่พอแขนด้านนอกปั๊บพับแขนคนไข้ มาอย่างนี้ เนาะประมาณนี้ อ่ะโอเค แล้วก็ ระวังอย่าให้เข่า อ่าเลยอะไรครับ ข้อศอกของผู้ป่วยนะครับรักษาระยะนะครับอ่าให้พอดีพอเหมาะเนาะไม่ชิดเกินไม่ห่างเกินนะครับ ตำแหน่งเนาะ ไม่เห็น นะ พร้อมกับกลับมา อืม เนาะกึ่งกลางแขนท่อน สังเกตเนาะกึ่งกลางแขนท่อนบนเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าจุดที่ว่าเราจะนวดจริงๆก็คือจุดตัดระหว่างเดลตอยด์นะครับ ให้เราคลำได้เลยเนาะเนี่ยมันจะเป็นร่อง นะครับมันจะเป็นร่องระหว่างเดลตอยด์กับกล้ามอาของกล้ามเนื้อใกล้ใกล้เคียงนะครับ วางมือนะครับ ลักษณะอย่างนี้ เนาะอ่าแนวเส้นจะอยู่ตรงนี้นะ อ่าระหว่างร่องเนาะอ่าจุดแรกนะครับ เลื่อนเข้ามาได้ไหม ครับ อ่าที่หนึ่งเนาะขยับลงมาหนึ่งนิ้ว ทิศทางแรงเนาะ จะ ดี จะอาจะกดไปยังทางโน้นเนาะตรงๆนะครับ สอง สักพักหนึ่งก่อนเนาะค่อยกด สาม ค่อยๆกดค่อยๆปล่อยนะครับ ทิ้งระยะสักนิดนึงอ่าจุดที่สี่คือจุดสุดท้ายนะครับ จุดสังเกตเนาะสองนิ้วเหนือศอกพอดี นะครับ ถ้าน้ำหนักเราโอเคเนาะคนไข้จะไม่ระบมแต่ถ้าน้ำหนักไม่โอเคอ่ะคนไข้จะระบมคำว่าระบมคืออะไร หมายถึงว่าอยู่ๆเราก็ทิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันจะมันจะเจ็บนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเจ็บเนาะให้ให้ค่อยๆกดลงไปนะครับถ้าเขาต้าน ให้เรา เอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนกับว่าแช่ไปก่อน เนาะแช่จนกว่ากล้ามเนื้อเขาจะค่อยๆคลายตัวแล้วก็ค่อยๆกดลงไปเราไม่เหนื่อยเขาก็ไม่เจ็บ เนาะอ่ะสี่จุดแขนท่อนบนเนาะพอถึงแขนท่อนล่างปั๊บ หันหน้ามายังคนไข้นะครับสองนิ้ว ใต้ศอก ใต้ศอก เคยไหม เคยเปล่า น่าจะไม่เคยเนาะ ให้กินน้ำใต้ศอกเลย งงเลยไม่ทันเลยโอ้ยมุกมุกมุกเฉยๆอ่ะ จุดสังเกตเนาะ มันจะเป็นร่อง นะครับมันจะเป็นร่องอย่าไปกดกล้ามเนื้อโดยตรงมันจะเจ็บเนาะให้เรากดร่องมันจะรู้สึกโอเคประมาณนี้เนาะอ่านี่เนาะ ร่องนะครับสองนิ้ว ปลายศอกนะครับ เราจะกดด้วยปลายนิ้วดังนั้นตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ นิ้วคู่ลักษณะหงายมือนะครับ อ่า อ่าสอง สาม สี่ ห้า อ่ะและหกนะครับจะชนกับกระดูกอะไรครับ อ่าหัวหัวกระดูกข้อมือเนาะอ่า ชนพอดีเลยเนาะอย่าล้ำอย่าเลยอย่าล้น ครับ อืม เสร็จ แค่นี้เอง ท่านอนเนาะอ่ะโอเค ส่วนท่านั่งนะครับเมื่อเช้าถ้าเป็นแขนด้านในเนี่ยหมอจะหัน หันเข้าหาผู้ป่วยใช่ไหมครับแต่ถ้าแขนด้านนอกเนี่ยหมอจะหันทิศเดียวกับผู้ป่วย เนาะ อย่าลืมว่าขาที่ยกชันขึ้นมาจะต้องเป็นขาที่เป็นที่ชิดกับผู้ป่วยเพื่ออะไร เพื่อป้องกัน ป้องกันอะไร การที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไร ระหว่างผู้นวดกับผู้ถูกนวดเนาะสมมุติว่าเราชันข้างนี้เนาะ นวดนวดไป ใช่ไหมมันก็หรือไม่ก็เวลาเรานวดนวดไปคนไข้ก็อาจจะแบบสะกิดสะกิดอะไรอย่างเงี้ย เป็นการป้องกันก็ชันกั้นไว้นะครับ อ่ะ ตำแหน่งเนาะ อ่า นะครับ ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่ตำแหน่งเดิมเลยเพียงแต่ว่าเรา ใช้เปลี่ยนท่าจากนอนเป็นนั่งแค่นั้นเองเนาะ จุดที่หนึ่งเนาะ ไม่ไหวหรอ ยังไม่ได้ลงเลย อ่าอ่าต่ออ่าเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ อ่ะสาม อ่ะแล้วก็สุดท้ายสี่นะครับ อันนี้ธรรมดาถ้าธรรมดานะครับ ถ้าท่าพิเศษไขว้มือ นะครับ ไขว้มือเนาะอ่า สอง
โอ้กดตั้ง stop
สาม และสี่ นะครับ แขนท่อนบนมีสองท่าเนาะอ่ะ ท่อนล่าง ไอ้นะ มันพิเศษตรงไหน คือท่าท่า
อ๋อมัน
แค่ท่าเฉยๆปรับตามสมควรใช่มันเขาออกแบบมานะเอออ่ะแล้วก็
มันสวยมันจะเนาะ อ๋อ
อันนี้เป็นนิ้วเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอหก ชิดกันเนาะไม่เลยปุ่มกระดูกนะครับ อ่ะอันนี้มือเดียวเนาะถ้าสองมือ ชิดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ไปเองนะ เพื่อนไม่ได้ด่าเพื่อนนะ ไปเองไปเอง มันเหมือนจะ นิ้วกลางขึ้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ ห้า แล้วก็หก เนาะโอเค เห็นไหม นอกเคลียร์อ่ะต่อไป หัวไหล่ นะครับอันนี้อาจจะต้องถกนิดนึงเนาะ หัวไหล่นะครับ ให้เรานะครับดูที่หัวดุมไหล่ของเพื่อนเห็นไหมชัดเจนเนาะ หัวดุมไหล่ ลากตัดมาเนาะลากตัดมา กับอ่ะแกนกลางแขนออกเนาะมันจะอยู่ เอ่อเขาเรียกอะไรใต้ เส้นเส้นใต้แขนเนาะ ลากตัดปุ๊บมันจะชนกันตรงไหน จะชนตรงบริเวณขอบสะบักพอดี ตรงนี้ เนาะจุดมันก็คือจุดตัดระหว่างหัว ลงไหล่กับเส้นใต้ท้องแขนเนาะและจุดสังเกตนะครับ เวลาเราแตะเนี่ยมันจะต้องเจออะไรขอบ สะบักด้านนอกพอดี ถ้ามันยังไม่เจอให้เราขยับเข้ามาให้เจอเนาะเพราะถ้าถ้าไม่ใช่ขอบสะบักเนี่ยมันจะไม่จี๊ด อ่ะสมมุตินะ อ่ะอันนี้จะไม่ใช่เนาะ จี๊ดไหม จี๊ดไหม นิดนิดอ่าแต่ถ้าเป็น ชิดขอบนะ ยังไม่ทันกดเลยนะอ่ะ เนี่ยโอ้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 ยอ่ะช็อตช็อตมันจะช็อตใช่ไหมอ่ะแต่วิธีการนวดอ่าแนวจุดก่อนเนาะ มือที่เหลือประคองหัวไหล่นะครับ ชันแล้วก็อ่ะแขนตึงอย่างนี้เนาะอ่ะกดเนาะสิบวิหนึ่งสองสาม มันจะรู้สึกจี๊ดเข้าหัวไหล่และลงแขน สิบสี่ สิบสี่แขนชาหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคประมาณนี้ถ้าถ้าพื้นฐานหัวไหล่มีท่าเดียวโอเคไหม อ่ะไป